ตจอพามาหัตูจอเค็นยูดาซินดาซึตัวอดูจูต่ออ้อโลนัลตูจอเค็นยูต่อช่างเตอฮะตาจิบก็จะตุจอบีจีเอฟมูปังจะตุจอพมาหาจิบโอเคเชิงกลางจะตุจอพมาจะตุจอเค็นยูอยาจะเจอกนเลยนู่นยงลุยหนดูวันที่กาเปลงอ้อพานกัออ มันดูจังดูยากที่สุดแล้วทุกเด็กพ่ะแม่เขาทสกทุกทีสินเด็กสุดโต้กูย่โมไปสุดแล้วน้องสุดล้วน้องจะต้อเขียนอยู่กุมพื้นที่าะต้องเด็กจะต้อง BGF หาแต่ยามีจังปังจะต้องพ่อย่างตัวตัวท่าจางกูจะต้อการเรี้ยงแล้วจู่สุด จะตู้จอ K N K N L A ฮากกุญปุนที่จื้อปรยชน์งเจจะตู้จอ B G F ลอเลยจะตู้จอ B G F นี่นี่ป้าเจนะฮะตาจะตู้จอ B G F ยอท่าจาเจีดเต้ปาตาตู้จอพามาท่าจางคือจอตูจอการเรียนชื่อยอดเจผาปุน จังหวัดอุดอรกรมพันติชื่อจอบีจีเอสแจงปังจอตุจอพัมมาเจปยิงล่อซอตัวจอตุจอบีจีเอฟป้าตุจอแคเนียูจอตุ้ลองเดือดผู้บัญชาการคือนายพลจอมุเฮยาตุเทัตุจอติชื่อ Chẳng lunar lưu Chu nụ cho a, luỹ lindu, yon panteng honor. Talka, yon, tuja, bgf, chung gang, chang a lu, yon cho a lu, lu, yon tang a lu, yon tang a lu, lu, yon tang a lu, yon tang a lu, yon tang a lu, yon a lu, yon tang a lu, yon ไม่จะอัวไม่จะเคหรือจะเจียเตื้ยอยาไ้ม่แตนป้าฮเชิงก็จะตุจอาพามาอยาไแม่ยอทั้งจังติลอะปตุจอเขิดนอยู่อยู่เตอยด๋ตจ้าสัวงด๋อยล่ะอย่างต๋ด๋อสักดังไส้ด๋อยตังจะตุจอา BGF นต่ตอมนู้เปสย่อ หากจะมัวเกย์ช่วตัวจะลู้ว่าหาเมืงตัวจะในบ้านในอำเภอกัวสวดเลย์ยุโตอโอเลฮะโชคขอเชิญจะลู้ช่างตันเดอร์คาตาของผลที่ชื่อต้องมองตัวจะเชื่ตุ๊จ่อเท่าจ่อเท่าของนอกของเราห้เท่าแจกพอช่วอย่าง ยอดท่าจ so like, ังจะตูจ่อเขนออยจืดดังล่อยอดเล่นเดาตูจ่อพามาเย็นจมูกเป็นสีก็ยอดหลังโตตีก็จะตูจ่อเขนออยจืดหลังเล่นยอดเล่นเดาตูจอพามาเชเลือจะตูจ่อเป็นสอัก็จะติตัวดูโอตูจะแกให้สร้างของนอกของา好做 就多做拍马做饭，就多做 BGF 的芝麻卤虾卤，就多做干粮，哈拉没备生干粮，就搞包谷叶干粮多样。就多做 BGF 的，等到多跑路多做日常，做备生忘记不做当。子嘞，努地搞二六零度二盘能够二挪，我多做拍马。 thì sẽ nhớ hồng tua tua trong vắt đòi du ô chùa, bê Sang nhớ thật trạng đã trò mò bê lệnh tùa y tù tu trò ma sẽ áo lưu hồng tua tua lưu dò xe nhông bì ảm phơ vọt mù đò chế chùa,

ถ้าพอคอหนึ่งของมมอตัวรับเบิ้ลตัวมังจัวจะตู้จอเค KNU ยู่อลู่จงชาจอพัดลุดน้อยเคดเนียววดีเตชิพมาซื้อตัวการุเจตัวซางไทยลู่จอเมฆกงเจิงมูทิปจัวตำบลเมฮาวันอำเภอเมโอด chân vật tạc Nhi ở trang sinh đạo sư tùa nhọn đợi tù mẹ năm mờn ở chùa bê xây khô phử cứ mua băng mua chế nhớ tham gia lưu sư cổng nhau okay, ổ kê chùa tê khó chờ chứ sư là nhàng tao cứ bố khơ chế chìa ตักี่ชันจำนวกีんん่สตูดอต่อสตูยาชั U, ้นยาตันลูว่าจะจะเป็นสินยอมไม้สอดที่จะจะตัจัพามาหาจะตัจับ BGF ตัวตัวจะตัวจคบ KNU ย้อนหลังตัวจับบันพัฒน์งน้อยลัมองจัวพามาเต ตุจ้าพ่มาตัวเคเก๋ส่งเจกพอของนอกของเฮามองจัวมองจัวตัวจ้าช่วยาแต่สตัวเจ้า KNU h ร KNL A จุอขอคอตุจพ่อมายอมองจุกิ่ตอวเราเมองจู๋ต สุดตัวอนดูุูจ่วนนู้นละยิ่งจริงใจเลเลยตาชาติหาตาจะตู้จอกาเลียนพม่ายอลุจอมูบันผาลุจันวัดมัเมวาดีลักกาเลียนมั่วจิปัวเต๋เล้งต๋จอท่าจังนาเต้แมน้ำเวยตู้จอพม่าสิพอรู Paid, เจ้าพอตัวกิตเลตัวจัวลักกะเลียนสิเลยองเช่หลัวนูนัวจืจอจู่บุเปิ่เนื้อสังพ์ทั้งมาแลัวจทยเตวิมงมานึ่เอจออีพันยี่วบกอยิเลิ้น่าจไทายชาเช่จัวปนยาล่าท่านจามมยปนตะวันมู ทิจัวสหวันอํเภอเมโซดมวตูเจอตํารวดไซเจีเต้กองร้อยเปเจอเจาะไซเจเตเน่คืออํเภอเม่ซดทิไทยเจียเตไทยทิไทยเจีเตไทยแต่เม่ซดไซเกจวนจทุกทัวในกเป่าสมอง จะสุขเรียนเนาะอยากทินี่หละกันเลยจะดูจอพม่ายงจะไมเป็นสิดวเขาบวกจจ้ากอตัวจะตจ้าพม่าวงหินดวงนั่นตินกีดวงนั่นติมดูเรนดูจอตัวปกรเลติอจติดเล่ยจงเาะจจ BGF ัวเขาจะมหล่เจ ตย่าดจัพมาตัวจงเลติจาเลตเลตวตัวสิม่องจะพอม้าไม่ห้ง老ตบัวจัพะมาต่างกิชเาลาสินนูนนจมอลในนซซึ่งจะลวงลื้อจวจังด